ท่านละอะไรละทิฏฐิวิปเนี่ย เนี่ยทิฏฐิวิป โทสะสอง แต่ละแบบตนุกระก็คือทำให้เบาบางเหมือนกันเลยเหมือนพระโสดาบันตะกี้แต่ว่าเพิ่มขึ้นในส่วนของสภาพธรรมที่เป็นโอลาลิกะ โอลาลิก เข้าใจนะคะ อืม เนาะตนุกระประหารเหมือนกันเลยนะเนี่ยชุดเนี้ยใช่ไหมคะ ทั้งพระโสดาบันทั้งทั้งพระสกทาคามีเห็นไหมคะ เออเนาะ เนี่ยละเหมือนกันเนี่ยส่วนของโอลาลิกะ หยาบนะคะโอลาลิกะนี่หยาบ พระสกทาคามีละได้ อ่าแล้วก็ แบบตนุกระเบาบาง นะคะ อ่ะทิฏฐิวิปยังเหลืออยู่เลย สองมรรคจิตทำให้บางแล้ว แต่ก็ยังจะต้องไปเจอเจอใครฮะเจอพระอนาคามีใช่ไหม น่ะก็ใช้รูปใช้นามของท่านเองนี่แหละ ฝึกต่อเลยสติปัฏฐานสี่นะเออ เอาฝึกมากเข้ามากเข้านะมีอุปนิสัยติดตามส่งมาอนาคามิมรรคมันเกิดขึ้นมามรรคใหม่นะมรรคจิต อนาคามิมรรค เกิดขึ้นมาเอาแล้วทิฏฐิวิปที่มันเคยบางอยู่อ่ะ มันจะถูกเฉือนออกแล้วนะ ชูถูกเฉือนออกบางส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของกามราคะ อ่าเห็นไอ้นี่ก็เห็นอะไรอะไรก็อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะ เห็นไหมไม่มีแล้วนะในขันธสันดานของท่านจะไม่มีคำนี้ละจะไม่มีความรู้สึกนี้ละ เหมือนเราตายด้านบางสิ่งบางอย่าง ตายตายความรู้สึกอะความรู้สึกมันตายด้านจากสิ่งที่ เราเคยเอ่อเคยไปติดไปหลงไปรักอะ มันตายแบบนั้น แต่ว่ามันเรานี่ไม่ได้ตาย แน่นอนนะ ก็คือมันเป็นช่วงนั้นแค่นั้นคือเรายังละเขาเด็ดขาดไม่ได้นะ เราเอาความรู้สึกที่แบบว่าเราด้านชากับสิ่งนั้นอะ <laughs> ความรู้สึกของเราด้านชา ด้านชาก็คือไม่ใส่ใจมันชาแล้วไงแม่เนาะ ถ้าอะไรที่มันชาชาเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึก <laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> นะ <laughs> เพราะนั้นว่านาคามีเนี่ย ท่านท่านละเกี่ยวกับเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกี่ยวกับเรื่องของกามคุณอารมณ์ อารมณ์อันเป็นอารมณ์อันน่าใคร่ ที่ทำให้ตัวตัณหา ตัณหานี่ก็คือโลภะเหมือนกันเนาะโลภะนี่มันติดได้สารพัดรูปแบบเลยใช่ไหม อันนี้ก็หนึ่งกันที่มันมาติดอะติดในกามคุณอารมณ์ติดในอารมณ์ทั้งห้าในรูปแบบ ของอารมณ์ไปติดแต่พระอนาคามีไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้ว จึงละ กามราคะ แต่ในส่วนของทิฏฐิวิปนะ แสดงว่าส่วนที่ไม่ใช่ทิฏฐิวิปก็ยังมีอยู่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ส่วนที่เป็นทิฏฐิวิปที่ที่ไม่ใช่กามราคะยังมีอยู่นี่ไงฮะดูนี่ รูปอรูป มีตรงนี้อยู่นะ ไม่ใช่มีแต่กามราคะนะมีรูปราคะอรูปราคะ แสดงว่าราคะก็คือตัวโลภะเนี่ยติด ติดแม้แต่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสยังพอติดเรื่องของรูปฌานอรูปฌานใช่ไหมคะ ถูกไหม ได้ฌานก็ยังติด นะสมาธิแนบแน่นก็ติดอยู่ตรงนั้นอ่ะใช่ไหม อ่า อะไรก็แล้วแต่ติด ชอบ โลภะนี่นะทั้งชอบทั้งติดเลยเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะนี่คือพระอนาคามีแล้วแล้วที่พระโสดาบันกับพระสกทาคามีทำโทสะให้บางอ่ะเป็นตนุกระตอนนี้พระอนาคามีเฉือนออกเลยนะ อันนี้ใช้สำนวนเองนะคำว่าเฉือนเนี่ยก็คือท่านละเด็ดขาด <laughs> ก็คือโทสะไม่ทำร้ายใจเอาง่ายๆเนาะ โทสะไม่ทำร้ายใจดีไหมคะแม่ขาโทสะไม่ทำร้ายใจเนี่ย <laughs> ดีมากๆเลยเนาะ เออ ใครพูดอะไรฉันก็เออไม่เป็นไรเออไม่เป็นไร <laughs> คือหลายๆคนบอกเออไม่เป็นไรหรอกจริงๆคำว่าไม่เป็นไรหรอกจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญญาแต่เป็นสิ่งที่แบบตัดออกไปโดยที่แบบไม่รู้หรอกว่าเป็นการละจริงๆไม่ใช่ เหมือนกับว่าเออไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องสนใจหรอกจริงๆแล้วใจมันยังน้อมไปหานะที่บอกไม่สนใจใจยังน้อมไป <laughs> ใช่ไหมคะแต่พระอนาคามีไม่มีการน้อมไปละก็คือหมายว่าถ้าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่จะทำให้ <laughs> สมมุติว่าถ้าเราไปยืนอยู่ใกล้ๆพระอนาคามีแต่เราไม่รู้หรอกนะว่าท่านเป็นพระอนาคามี เราไม่รู้แต่สมมุติว่าเราไปยืนใกล้ท่าน เราเนี่ย ติดเต็มๆเลยสิ่งที่เราเห็น เรารักเราชอบทันทีเลยแต่ท่านจะรู้สึกเฉยๆไง แต่ท่านจะรู้สึกเฉยๆคือท่านไม่ ก็เรียกว่าใจไม่หวั่นไหว ใจไม่หวั่นไหวแต่เราอะไหว <laughs> เราไหวหวั่นไหว <laughs> เออเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะพระอนาคามีละกามราคะ นะได้เด็ดขาด ละเกี่ยวกับเรื่องของทิฏฐิวิปยุตตจิตสี่นะ สี่สี่ดวงเนี้ยมีอิทธิพลมากนะละตั้งแต่พระโสดาบันเห็นไหม มาถึงพระสกทาคามียังละอีกใช่ไหม มาถึงท่านนี่มันบางแล้วไง อ่าพระอนาคามีนี่เอาออกเรื่องของแค่ตรงนี้นะแค่ตรงนี้แค่ตรงนี้ แค่เรื่องของกามราคะแต่ที่ละเอียดกว่านั้นยังเอาออกไม่ได้ รูปฌานอรูปฌาน นะยังเอาออกไม่ได้ก็คือสมาธิอ่ะ อ่ารูปราคะอรูปราคะยังเอาออกไม่ได้ พระอนาคามีนะยังเอาออกไม่ได้ ยังฝังอยู่ในขันธสันดานนะคะ อันนี้นะ อ้าวหลังจากนั้น ภาวนาต่อเจริญต่อเจริญต่อ จากพระสกทาคามีเจริญต่อภาวนายะต่อเข้าใจใช่ไหมคะภาวนายะต่อจนกระทั่งเป็นอรหัตตมรรค เออได้อรหัตตมรรคมา เอาละ อรหัตตมรรคเนี่ยละละทิฏฐิวิบเหมือนกันนี่สี่ดวงนี้ต้องออกจากหัวใจละ หมายถึงว่าความรู้สึกนี้จะไม่มีละ สี่ดวงเนี้ยทิฏฐิคตะวิปยุตเนี่ย เกี่ยวกับอะไรรูปราคะอรูปราคะที่เหลือจากตัวเนี้ยนะใช่ไหมคะที่เหลือจากกามราคะ ละเด็ดขาด พระอรหันต์สมุจเฉทะเด็ดขาด ในเรื่องของการไปติด ติดในรูปรูปฌานอรูปฌาน รูปภพอรูปภพ ละเด็ดขาด และที่สำคัญคืออย่างที่พวกเราเนี่ยทุกวันนี้ที่เราไม่ค่อยมีสัมมาสมาธิเพราะว่ามันมีอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน <laughs> สัมมาสมาธิ มันแทบไม่มีเลย สมาธิดีๆอ่ะมันไม่ค่อยมีเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย นะคอยจะขวางกั้นอยู่เรื่อยอุทธัจจะนะ มันฟุ้งไงฮะใช่ไหมไอ้นั่น อรหัตตมรรค ละเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทะเด็ดขาดเลยความฟุ้งซ่านไม่มีแก่พระอรหันต์ โอ้โหแม่ เหลืออยู่ห้า ใช่ไหมคะ เหลืออยู่ห้าเนาะ เนี่ยเหลือทิฏฐิ วิปสี่ใช่ไหมคะทิฏฐิวิปสี่ใช่ไหม กับอุทธัจจะสัมปยุตจิตหนึ่ง หมดออกจากขันธสันดานของอรหัตตมรรคแสดงว่าบุคคลคนเดียว สมมติแม่เล็ก เป็นปุถุชนปฏิบัติจนได้เป็นพระอรหันต์ ก็คนคนเดียวถูกไหมว่าโดยบุคคลใช่ไหม คนเดียวเอง สามารถละกิเลสได้หมดเลย กิเลสสิบหรือว่ากิเลสพันห้าไม่ได้ละได้หมดเลย <laughs> นะ ละ ละได้หมดเลยนะฮะ นะพอละได้หมดเลยอย่างนี้ชุดนี้ทุติยะ ทุติยบท ภาวนายะปหาตพาธรรมาเลยนะ อาทิตย์ที่พูดให้ฟังเนี่ย จับจุดให้ได้นะ ตรงไหนเรียกว่าทัศเนนะตรงไหนเรียกว่าภาวนาอย่างนี้นะจับปฐมกับทุติให้ได้ก่อนเพราะว่าตติมันจะเอาสองอันนั้นมาเป็นนะนะปฏิเสธไง ไม่ใช่ทั้งสองอันนั่นแหละถูกไหมคะ ปฐมบทกับทุติยบทเนี่ยเป็นอกุศลและจิตสิบสองหมดเลยใช่ไหมคะ เป็นอกุศลเจตสิกสิบสี่หมดเลยใช่ไหมคะ ถ้าว่าโดยรวมอะถูกไหมฮะ น่ะเห็นไหม อืมจับหลักสังเกตให้ดีนะ ได้ละ ได้อยู่คนเดียวนะคะ <laughs> ต่อไป <laughs> ต่อไปตติยบท ท่านบอกว่าเนวทัสเนนะนะภาวนายะปหาตัพพาธรรมาสภาพธรรมพวกเนี้ย กุศลจิตยี่สิบเอ็ดวิปากจิตสามสิบหกกิริยาจิตยี่สิบเจตสิกสามสิบแปดรูปยี่สิบแปดนิพพานเนี่ยเป็นธรรมมา สภาพธรรมพวกนี้ไม่พึงประหารนะ นะไม่พึงประหารใช่ไหม คือไม่ไม่พึงประหารนะเนี่ยไม่ต้องทำเรื่องพวกนี้ละใช่ไหมเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะแหมบุญเนี่ย พอพระโสดาบัน เป็น พระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลแล้ว ทำบุญต่อได้ไหมคะอย่างถ้า แม่เล็กอ่ะเป็นพระโสดาบันแม่เล็กทำบุญต่อได้ไหมอ่ะแม่เล็กก็ยังให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่ไหม ก็เหมือนกันใช่ไหมคะใช่เลยเห็นไหมกุศลมันจะละทำไมอ่ะไม่พึงไม่พึงละเข้าใจใช่ไหมคะ ไม่ละสิคะไปละทำไมของดี <laughs> ของไม่ดีอะนะให้เขาให้ละ นะเข้าใจนะคุณหม่องเนาะเออ แล้วก็ บุญทุกบุญนะ ไม่ว่าจะเป็นมหาบุญ <laughs> มหาบุญ มหาบุญก็คือมหากุศล มหากตะบุญ ม <laughs> หากตะกุศล นะแล้วก็มรรคจิตสี่เนี่ยมันควรละไหมเนี่ย ฮะ จะละเขาทำไมเขาเป็นบุญทั้งนั้นเลย ใช่เป็นละทำไมอะคะเนี่ยเนี่ยกุศลยี่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ต้องไปละ ไม่พึงประหารเนี่ยไม่พึงประหารเข้าใจใช่ไหมคะ สภาพธรรมเนี่ยทำมาเนี่ยก็คือพวกนี้นะ เออไม่ต้องละ เพราะไอ้ควรสิ่งที่ควรละก็คือพวกนี้ไงใช่ คุณอินเข้าใจใช่ไหมคะ นี่นะไอ้ตรงเนี้ยละนะเออที่เหลือจากอันเนี้ยก็ไม่ต้องละก็คือกุศลยี่สิบเอ็ดวิบากสามหกไม่ต้องละ ยิ่งวิบากสามหกเนี่ยไม่ควรจะละหรอกถ้าจะละเนี่ยละไม่ได้มันเป็นผล นะกิริยาของพระอรหันต์ จิตของพระอรหันต์อย่าไปยุ่งกับท่าน ละของท่านได้ยังไงเห็นไหม ล่างท่านไม่ได้ไปยุ่งอะไรของท่านเนี่ยนะ <laughs> แม้นเราจะเป็นพระอรหันต์สมมตินะสมมุติ สมมติว่าถ้าเนี่ยมันทำหน้าจริงจังเลยนะสมมติ <laughs> สมมุติว่าเราเป็นพระอรหันต์เราก็ละละจิตพวกนี้ไม่ได้เพราะมหามหากริยาแปด
กิริยาแปด
นะ
กิริยา
ถามว่าถ้าพระอรหันต์ยังไม่ใช่อนุปาทิเสสนิพพาน <laughs> มาแล้วมาทีละหน่อยใช่ไหม ถ้ายังเป็นสอุปาทิเสสนิพพาน ท่านก็ยังต้องใช้จิตแปดดวงนี้ในการ ทำบุญทำกุศลในเมืองมนุษย์ในเทวเทวโลก หรือไม่ก็ท่านอยู่ในพรหมโลก ก็แล้วแต่ พระอรหันต์นะ ขนาดว่าละกิเลสได้ไม่เหลือแล้วนะคะใจของท่านเนี่ยสงบที่สุดแล้วนะ ท่านก็ยังมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วเราเป็นใคร อันนี้ถามแบบ <laughs> แล้วเราเป็นใครเราจะไม่ฟังเหรอ เออขนาดพระอรหันต์ใช่ไหมฮะ ใช่พระอรหันต์นี่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าตลอดเลยค่ะ เป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงนะว่าท่านหมดการศึกษาแล้วแทนที่ท่านจะไม่มาโรงเรียนแล้วใช่ไหม <laughs> แต่ท่านก็ยังมา <laughs> แต่เราอ่ะเป็นนักเรียนที่ต้องเรียน <laughs> เป็นนักต้องจะต้องมานะ <laughs> ต้องศึกษาอยู่ นะไม่ได้ว่าใครแต่พูดความจริง <laughs> นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะกิริยาจิตเนาะพูดถึงเอามหากิริยามาพูด ยกตัวอย่างให้พวกเราฟังเฉยๆเนาะไม่ควรประหารค่ะ นะจิตจิตพระอรหันต์เนี่ยพระอรหันต์ท่านก็เหมือนจิตก็เป็นอยู่ตรงนี้ไงพระถ้าว่าว่าโดยเราเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย เรายังไม่ตายอ่ะยังเป็นสอุปาทิเสสนิพพานอยู่เลยอ่ะใช่ไหม ดังนั้นมหากริยานั้นเกิดเกิดในหัวใจเรานะ เข้าใจใช่ไหมคะเมื่อมหากริยาเกิดที่หัวใจเราอะ อ่าวันนี้คุณอินบอกว่าเอ่อท่านเจ้าขานะ เอ๊ะ ดิฉันไปเห็น สิ่งนั้นอะแล้วดิฉันมีความรู้สึกดีจังเลย แล้วดิฉันจะยังไงต่อเจ้าคะนี่นะ <laughs> คุณอินมา มาเข้ามาหาพระอรหันต์นะ ท่านกรุณาทันทีเห็นไหม ท่านกรุณาทันทีอามานี่โยม นั่งลง เนี่ยกรุณาสัตว์ทันทีนะเพราะคุณอินเป็นสัตว์ไง คุณอินเข้าใจไหมว่าตัวเองเป็นสัตว์ เออนะสัตวบัญญัติบุคคล พระอรหันต์บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ท่านก็เล่าในส่วนของสภาวะว่าเล่านี่หมายถึงใช้คำพูดนะจริงๆแล้วท่านก็สอน ท่านก็สอนให้รู้ว่า อ่าสิ่งที่โยมมีความรู้สึกตะเกียก็เรียกว่าศรัทธาอย่างเงี้ยนะ สิ่งที่โยมมีความรู้สึกตะเกียเนี่ยมันเป็นความรู้สึกอยาก เห็นไหมอย่างเงี้ยท่านก็สอนกรรมฐานต่อเลยอย่างเงี้ยนี่คือความกรุณาสัตว์ที่พระอรหันต์ยังมีชีวิตอยู่เข้าใจใช่ไหมคะพระอรหันต์ช่วยเหลือพระพุทธเจ้าเนาะ หมุน หมุนธรรมะของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเป็นจักรใช่ไหมเรียกหมุนธรรมจักรใช่ไหมคะ เออหมุนธรรมจักร ช่วยพระพุทธเจ้าเผยแผ่ไงเข้าใจใช่ไหมคะ อ่าช่วยเผยแผ่เรียกว่าหมุนธรรมจักรช่วยกัน เนาะเข้าใจเนาะ เจตสิกสามแปดก็ประกอบกับจิตเหล่านี้เพราะว่าในมหากุศลจิตแปดตรงนี้เนี่ยมีเจตสิกเต็มที่สามสิบแปด เข้าใจนะคะ อ่า รูปยี่สิบแปดควรควรประหารไหมไม่เลย เพราะอะไรอะคะแม่ใหญ่รีบใส่หัวเลยไม่ไม่ไม่เพราะอะไรอะคะ รูปยี่สิบแปดประหารไม่ได้เพราะอะไรฮะตอบตอบกันได้ไหมคะ รูปไม่พึงประหารเพราะว่ารูปไม่ใช่สภาวะที่ต้องประหาร รูปรูปเป็นสิ่งที่กำหนดรู้นะ ใช่ไหมเพราะเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่ควรระลึกรู้ใช่ไหมประหารไม่ได้รู้ได้อย่างเดียวสิ่งที่ควรประหารคืออะไร โลภะโทสะโมหะกิเลสสิบที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ เข้าใจกันให้ดีนะ ไม่ได้ละใครนะทุกวันนี้ <laughs> ฉันจะทิ้งเธอแล้วนะไม่ใช่ นะ ไม่ ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ละรูปเข้าใจไหม ละนาม นามละนามถูกไหมคะเออนามละนามเพราะฉะนั้น รูปไม่พึงประหารเนี่ยมาอยู่ในบทของเนวทัสเนนะปหาเนนะทัสเนนะณภาวนายะปหาตภาธัมมา เข้าใจไหมคะ พูดเร็วไปไหมคะเนี่ย พูดไม่เร็วเนาะ เออกำลังดีนะคะโอเค นิพพานนิพพานไม่พึงประหารเพราะอะไรคะคุณมองตอบดูสิคะ นิพพานทำไมประหารไม่ได้คะ ว่า <laughs> ไม่ใช่
พ้นไปแล้วอะ
คนหนึ่งคนหนึ่งบอกว่าหลุดพ้นไปแล้วจะไปหารทำไมอ่ะอีกคนหนึ่ง
ก็เป็นสภาวะหนึ่ง
ที่
ที่หมดซึ่ง
ที่หมดซึ่งซึ่งกิเลส <laughs> ไม่ใช่ นิพพานไม่ใช่คนละกิเลสเอ้ยไม่ใช่นิพพานไม่ใช่บุคคลนิพพานไม่ใช่ผู้ละกิเลส นิพพานเป็นผู้ถูกรู้ นิพพานเป็นอารมณ์ใช่ไหมเอออารมณ์รู้หรือถูกรู้ล่ะ เอออารมณ์ต้องถูกรู้สินิพพานผู้ถูกรู้ใช่ไหม เป็นรู้ใครได้ไหมเนี่ย รู้ใครไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นพวกที่พึงประหารไหมไม่ ใช้เสียงใช้เสียงสูงด้วยนะไม่ เสียงสองเสียงสูงนะ มีการเสียงสองเสียงสูงด้วยนะ ไม่ พอขึ้นเสียงสองนี่แม่ใหญ่ตื่นเลย ถ้าเป็นฆราวาสยิ่งกว่านี้ป่ะนะ จะเนี่ยจะบอกว่าที่พูดทั้งหมดเนี่ยทำให้พวกเราเข้าใจ เนาะ ที่มีอะไรมาพูดเยอะแยะเนี่ยนะ ไม่งั้นพวกเราก็จะท่องอย่างเดียวเลย ซึ่งมันไม่ยากเราอยู่ที่บ้านเราก็ท่องได้ใช่ไหม เออใช่ไงแต่ตอนนี้เข้าใจด้วยแล้วก็จำได้ด้วยใช่ไหมล่ะ โอเค งั้นกันนี้ก็คือจบนะทัศนติกะกินเวลาไปหลายชั่วโมง อ่าจบทัศนติกะนะเดี๋ยวพักก่อน นะขอครู